ข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อย ขณะนี้โรงงานน้ำตาลพร้อมจ่ายเงินสำหรับค่าตัดอ้อยสดแล้ว ในอัตรา หกสิบเก้า บาทต่อตัน รายละเอียดในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่าน พบกับกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของพี่น้องคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้เจอกันวันพุธที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ผมก็ยังมีข้อมูลเนื้อหาข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า หลายมื้อหลายเดือนแล้วนะครับ ที่กับผมบ่ได้ลงคลิป มื้อนี้ได้กลับมาแล้วนะครับ เป็นช่วงฤดูกาลทำไร่ทำนา กลับมาให้คลิปให้พี่ให้น้องได้รับทราบข้อมูลข่าวสารจากทางรัฐบาล โดยเฉพาะคลิปนี้ครับ พี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ รอรับเงินได้เลย เพราะว่าโรงงานน้ำตาลเพิ่นแจ้งข่าวดีให้ส่งเอกสารด่วน รับเงินช่วยเหลือตัดอ้อยสดตันละ หกสิบเก้า บาท จากมติคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือว่าสอนอนะครับ ประเมินคาดการณ์แนวโน้มการตัดอ้อยเผาฤดูหีบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด คาดว่าจะมีแนวโน้มลดลงจากปีที่ผ่านมาเฉลี่ยประมาณกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ จากเป้าที่ตั้งไว้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยฤดูหีบอ้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด มีปริมาณอ้อยที่เผานะครับส่งเข้าโรงงานเฉลี่ยสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จังได้ก็ดีแล้วนะครับ เพื่อสร้างแรงจูงใจให้แก่พี่น้องชาวไร่อ้อย เก็บเกี่ยวอ้อยสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นมาตรการนะครับต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมา โดยจะมีการจัดจ่ายเงินสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยในอัตรา หกสิบเก้า บาทต่อตัน ล่าสุดโรงงานต่างๆนะครับ เริ่มทยอยให้พี่น้องชาวไร่อ้อย เตรียมเอกสารเพื่อรับเงินกันแล้ว ก็เห็นได้ว่านะครับ โรงงานน้ำตาลสหเรื่องเพิ่นได้ประกาศเรื่องแจ้งให้พี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ เตรียมส่งเอกสารรับเงินช่วยเหลือตัดอ้อยสด ประจำปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ให้ส่งเอกสารภายในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ เมื่อวานนี้ที่ผ่านมา แล้วก็มีโรงงานนะครับ โรงงานน้ำตาลมิตรผลอำนาจเจริญประกาศให้พี่น้องชาวไร่อ้อยเตรียมส่งเอกสารเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับเอกสารนะครับที่ต้องเตรียมนะครับ ก็มีสำเนาบัตรประชาชนหนึ่งแผ่น สำเนาบัตรสอนอหนึ่งแผ่น สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารธกสหนึ่งแผ่น บัญชีออมทรัพย์เท่านั้นนะครับ จะมีการเคลื่อนไหวบัญชีบอนะครับ สำหรับพ่อพี่น้องนะครับ มีโควตาอ้อยโรงงานใดนะครับ ตอนนี้กับผมก็คิดว่าทางโรงงานน้ำตาลนะครับ เริ่มทยอยแจ้งข้อมูลข่าวสารให้พี่น้องชาวไร่อ้อยแล้ว ดังนั้นแล้วพ่อพี่น้องนะครับ ที่รอเงินตัดอ้อยสดนะครับ ปีที่ผ่านมานะครับ หรือว่าปีนี้ก็ขอแสดงความดีใจนำนะครับ ที่ได้รับการสนับสนุนสำหรับพี่น้องตัดอ้อยสดนะครับ ได้รับเงินกันทั่วหน้าแท้แน่นอนนะครับ จังไดก็ดีแล้วนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับในปีนี้ได้รับเงินกันทุกผู้ทุกคน สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเมืองคลิปนี้แล้วแต่เห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็จะเริ่มกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกับผมผู้ทำคลิปในเด้อครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะฝากนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ